สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชูวิทย์ลั่นรัฐบาลจะพังเพราะโควิดส่วนประชาชนพังเพราะเศรษฐกิจ รัฐบาลออกนโยบายคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเต็มไปหมดส่วนรอบเก็บตกเปิดให้สมัครแค่สิบนาทีแรกก็เต็มแจกเราชนะอีกสามสิบล้านคนได้คนละ เจ็ดพัน บาทโปรโมทกันสุดๆประชาชนแห่แย่งกันชิงโชคได้บ้างไม่ได้บ้างเพื่อให้พอยาไส้ไปได้อีกสักพักแต่แท้จริงแล้วฐานรากของเศรษฐกิจล่มสลายเพราะความกลัวโควิดเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่นักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปเกือบปีพอมีนักท่องเที่ยวดันเกิดโควิดระลอกมาอีกเพราะความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่หลับตาลงข้างหนึ่งเรื่องบ่อนและแรงงานเถื่อนเป็นต้นต่อแพร่ระบาดทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทั่วหน้าภาคการท่องเที่ยวตั้งแต่สนามบินไปยันโรงแรมร้านอาหารร้านค้าเกือบทุกประเภทเงียบสงบรวมไปถึงกรุงเทพรถลาบนถนนลดลงนักเรียนเด็กเล็กน่าเป็นห่วงเพราะต้องอยู่บ้านเรียนออนไลน์ขาดการทำกิจกรรมร่วมห้างร้านค้าตลาดผู้คนเหงาหงอยเพราะกลัวโควิดรายได้หมดต้องลดค่าใช้จ่ายเงินรัฐบาลร่อยหรอเยียวยาซ้ำซากจนหมดกระเป๋าเกลี้ยงคลังวันนี้รัฐบาลเพิ่งผ่อนปรนแต่โรงเรียนปิดต่อฝากรัฐมนตรีว่ากระทรวงศึกษาธิการช่วยกรุณาติดตามลดค่าเทอมคนละครึ่งกับโรงเรียนดีกว่าไปห่วงเมียรองผู้ว่ากทมเถอะครับหรือต้องให้คนไทยตั้งความหวังกับวัคซีนว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแถมการติดเชื้อหากตรวจเชิงรุกก็มีงอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่รัฐบาลบอกแนวโน้มลดลงออกข่าวให้กำลังใจแต่ประชาชนหมดความหวังเพราะอาจเกิดสารพัดการละเลยของเจ้าหน้าที่ที่โผล่ออกมาอีกความกลัวโควิดกระพือจนลามไปทุกคนตั้งแต่เด็กไปยันคนแก่ทุกวงการทุกธุรกิจและแน่นอนรวมไปถึงวงการการเมืองที่จะเผารัฐบาลรอบสองมีอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนหน้าฝ่ายค้านหลักพรรคเพื่อไทยเผาหัวเชื้ออุบหัวข้ออภิปรายเป็นความลับตามสไตล์เพื่อใช้ต่อรองราคาบอกจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคลแต่ไม่บอกว่าใครเพราะถึงเวลาแม้จะบอกแต่เวลาอภิปรายจริงอาจลืมอภิปรายคนสำคัญฝั่งรัฐบาลเหมือนอภิปรายครั้งก่อนลืมบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอีกหรือไม่ชาวประชายังแคลงใจไม่หายค่อนขอดหาว่าเป็นฝ่ายค้านเทียมแล้วตอนนี้เลยต้องเอายาดองของแรงอย่างสารวัตรเฉลิมมากระตุ้นนอกสภาแต่เข้าไปเหยียบในสภาอภิปรายเองไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นสส ดูท่าแล้วรัฐบาลจะพังเพราะโควิดมากกว่าจะพังเพราะฝ่ายค้านเหมือนประชาชนคนไทยที่จะพังเพราะเศรษฐกิจมากกว่าพังเพราะโควิด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ